Ain't no motherfucker in this world could do it like me.
สวัสดีครับนี่คือชี้มวยเด็ดมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ชี้มวยเด็ดวันนี้ชี้ไปที่รองคู่เอกนะหงแดงมองว่ารองคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ถือว่าเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายสุดคลาสสิก เอฟ ซี มวยไทยเจ็ดสีแฟนมวยไทยเจ็ดสีแฟนหงแดงพลาดไม่ได้ วันนี้นะหงแดงมีบทวิเคราะห์เด็ดๆคอมเมนต์ดีๆมาฝาก เอฟ ซี เอฟ ซี มองรองคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีว่ายังไง ทักแชทแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะ วันชัยน้อยสิงห์ปาปากน้อยนะหรือวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสน เจอกับเจเจอ้อพิมลศรีร้อยสิบเจ็ด วันชัยน้อยเนี่ยยี่สิบสามจากนครพนมนะขณะที่เจเจอพิมลศรียี่สิบเอ็ดจากพิษณุโลก ฟอร์มล่าสุดของวันชัยน้อยเนี่ยแพ้เพชรเมืองสวงก่อซอยตัน ยกเลิก การตัดสินนะ เจออำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดวันนั้นชกกันสี่ยก สุดท้ายชนะคะแนนอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดช่องเจ็ดอำนาจเดชสู้ไม่ได้เลย ขณะที่ฟอร์มล่าสุดของเจเจอพิมลศรีชนะน็อกยกหนึ่งนะ เพชรเดชวอสังประภัยแพ้คะแนนปังต่อพ่อหลักบุญสุดท้ายแพ้น็อกยกสอง อิเชนะอ้อวันชัย วันชัยน้อยเนี่ยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่อง ถีบขวาวางซ้ายสมองมวยหลักเหลี่ยม ไอ คิว ลิงเรียกเฮียนะ ถือว่าเข้าออกรวดเร็วขณะที่เจเจเนี่ย ฝีมือครบเครื่องนะ ซ้ายได้ขวาดี เป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว ลิงเรียกป่า ทั้งคู่นะเป็นมวย ไอ คิว ร้อยแปดสิบ ถือว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือ ชิงไหวชิงพริบนะมวยคู่นี้ ถ้าจะให้เป็นคู่มวยดูเดือดนะหงแดงบอกว่า มวยคู่นี้ไม่สามารถชกเป็นมวยคู่ดูเดือดได้มวยคู่นี้จะต้องชกกันแบบคลาสสิกถ้อยทีถ้อยอาศัยนะ ชิงไหวชิงวิบชิงหลักชิงเหลี่ยม ใครหลุดใครหลวมโดน ถือว่าเป็นมวยจังหวะสองจังหวะสามที่ใครพลาดถึงกับเจ๊ง มวยคู่นี้นะ ในมุมมองของหงแดง ใครเดินแพ้ คู่นี้นะใครเดินแพ้ถือว่าการเดินเข้าทางของอีกคู่ต่อสู้เข้าทางของอีกฝ่าย วันนี้หงแดงชอบไปที่วันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสน ทำไมถึงต้องชอบไปที่วันชัยน้อยหงแดงมองว่านะวันชัยน้อยเนี่ยหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวย ดูว่านอกเนี่ย เร็ว กว่าประมาณครึ่งกิก ฉลาดกว่านิดหน่อย วันนี้เบียดบทเบียดบทชิงไหวชิงพริบวันนี้ จะเบียดเฉือนชนะเจเจอพิมลศรี แล้วอีกอย่างเป็นมวยทางซ้ายนะทางซ้ายเนี่ยออกก่อนได้เปรียบออกก่อนถึงก่อน ถามบอกเจเจมีโอกาสชนะไหมเจเจก็มีโอกาสชนะวันนี้นะ ขณะที่ ถ้าเจเจเดิน วันนี้ ต้องมี ซ้ายนำนะมีซ้ายหน้ามีหมัดตาม วันนี้หงแดงมองว่าถ้าเจเจทำได้ตรงจุดนี้นะ เจเจก็มีโอกาสชนะแต่วันนี้หงแดงมองว่า วันชัยน้อยครบเครื่อง เร็วกว่าทุกขบวนความ วันนี้จะเบียดเฉือนชนะเจเจอพิมลศรี รองแชมป์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนได้เป็นผลสำเร็จ เอฟ ซี ชอบกด ซับสไครบ์ กดติดตามถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน วันนี้เวลาหมดหมดเวลา พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ